คลิปเสียงมาแล้วนักการเมืองหญิงฉะเดือดพระมหาหอ ภาพสุดลับเตรียมหลุดต่อ เรื่องราวนักการเมืองหญิงกับพระที่กำลังเป็นประเด็นอันสุดร้อนแรงในโลกออนไลน์โดยอดีตผู้สมัครสสพรรคดังวัย 45 ปี ไปมีความสัมพันธ์ลึกซึ้งกับพระมหาหอวัย 24 ปี ซึ่งฝ่ายหญิงเป็นแม่บุญธรรมของพระมหาหนุ่ม ซึ่งคลิปเช้าดังกล่าวสามีของนักการเมืองหญิงเป็นคนถ่ายเอง หลังบุกจับได้แบบคาหนังคาเขาช่วงที่พระมหาหนุ่มกำลังนอนบนเตียงกับภรรยาตัวเอง และล่าสุดเพจดังอย่างอีซอขยี้ข่าวออกมาแฉคลิปเสียงที่อ้างว่าเป็นพระมหาหอและมาดามคนดัง หลังพระมหาหอยอมรับกับโยม ทำให้มาดามไม่พอใจที่ความลับรั่วไหลไปถึงบุคคลอื่นภายนอก อะไร เนื้อหาใจความในคลิปคร่าวๆมีดังนี้ เป็นเสียงมาดามคนดังพูดว่าคุณเอาหลักฐานอะไรว่าฉันกับหลวงพี่ได้กัน2 ครั้ง หลวงพี่มาได้ตอนไหน คุยเรื่องนี้เมื่อไหร่ไม่จบก่อนมีเสียงหลวงพี่บอกว่าผมไม่ได้ยอมรับ ซึ่งมาดามก็ได้อารมณ์ขึ้นโวยโยม อุปัฏฐากว่าคุณมีสิทธิ์อะไรเป็นบุคคลที่3เอาไปพูดต่อกันเพื่ออะไร คุณอยู่ในฐานะอะไร ซึ่งน้ำเสียงมาดามค่อนข้างไม่พอใจเป็นอย่างมาก เนื่องจากความลับรั่วไหลจนกลายเป็นเรื่องราวบานปลายใหญ่โตระดับประเทศไปแล้วในตอนนี้ ซึ่งทางเพจอีซอขยี้ข่าวยังได้มีทีเด็ดให้อดใจรออีกว่าเวลา 20 นาฬิกาวันนี้ปล่อยภาพสุดลับโคตรลับค่ะ สื่อตามติดเลย ด้านฝั่งสำนักพุทธนายอินทพร จันเอี่ยมผู้อำนวยการสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติได้เปิดเผยถึงเรื่องดังกล่าวระบุว่าได้รับทราบเรื่องดังกล่าวแล้วจากการตรวจสอบพบว่าพระรูปดังกล่าวลาสิกขาไปตั้งแต่วันที่ 22 มีนาคม 67 แล้ว ซึ่งเรื่องที่เกิดขึ้นตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์ ส่วนเรื่องพระหนุ่มเป็นเจ้าอาวาสจริงหรือไม่นั้นผอ.สำนักพุทธเผยว่าไม่มีความชัดเจนไม่มั่นใจว่าเป็นประธานที่พักสงฆ์หรือไม่ แต่ไม่น่าจะใช่เจ้าอาวาสเพราะพระรูปนี้มาอยู่ที่วัดไร่อ้อย ซึ่งทางวัดก็มีเจ้าอาวาสอยู่แล้ว ส่วนกระแสข่าวที่ว่าเป็นเจ้าอาวาสวัดศรีชุมนั้นก็ไม่น่าใช่